โอ้โหย ทำไมนั่งรถมึงมันทรมานอย่างนี้วะ
เป็นเหี้ยอะไรมึงอะฮะ
เดี๋ยวไม่ได้เป็นเฮียอะไรลิสีดวงกูจะแตก ไอ้งามไส้ นี่ ไปเลยนี่ ไปเปลี่ยนโชคเลย
ก็โชว์เพิ่งเปลี่ยนมาเนี่ยเพิ่งเปลี่ยน
เปลี่ยนมึงเปลี่ยนจากไม้หน้าสามมาทำโชคเปล่า
โอ้ยเพิ่งเปลี่ยนมาใหม่เลยนะ7,000เนี่ย
โอ้โหแข็ง ปักปักปักตลอดเลยเนี่ยเฮ้ย
จะบ้าเหรอ
ไปนี่เลย TT Shock Up นี่ TT Shock Up
TT Shock Up
เออ
โอ้ยกลับงั้นกลับรถเลยเมื่อกี้มันผ่านมาแวบๆอ่ะใช่ผ่านมาแล้ว
เหรอ โถเลยจนได้เดี๋ยวเปลี่ยนให้เดี๋ยวออกตังค์ให้
ตรงไหนวะ
แล้วของเขาดีหรือเปล่า
โอ้โหสุดยอดแล้วก็ไม่แพงด้วย
โอ
เมื่อกี้
ของ
้
ร้าน
เกรดเอ
เมื่อกี้ป่ะ
เมื่อกี้เห็นป้ายอยู่เอากลับรถเลยกลับรถเลย
ใช่เลยไปแล้ว
เอาไม่ใช่เปลี่ยนแล้วมาเป็นแบบเดิมนะไอ้เหี้ย
โอ้ยรับประกันนะ
แล้วประกันพี่หน่อยเขาเคยซื้อเปลี่ยนจักรยานมาแล้ว
ไอ้บ้าไม่คนละโชคกัน
โดนละโชกเหรอ
ไอ้นั่น BMX
ไปนี่ไงเลี้ยวขวาไปเลยเนี่ย
ขวาเข้าไปนี่ไงโอ้โหเอ
นี่ไงร้านเบลอเลยเนี่ย
้ย
ที
เออ
เลี้ยวเข้าไป
แก่ก็แก่ตาไม่ดีอีก
โอ้ย
เลี้ยวเข้าไปเลี้ยวเข้าไป
แล้วบริหารประเทศได้ไงก็ไม่รู้
เออ
เหี้ยมันเกี่ยวเหี้ยอะไรล่ะ
ร้านนี้จะบอกพี่
ให้ TT Shock Up
เรือเอาลงมาแล้วนี่ถึงแล้ว
เดี๋ยว เปลี่ยนแม็กเปลี่ยนอะไรพร้อมเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ชื่ออะไรไม่ทราบครับ
ชื่อออยค่ะ
ชื่อออยอ๋อออยที่แบบทาผิวหรืออะไรเงี้ย
น้ำมันค่ะไปวัน
เป็นน้ำมันเหรอแก๊สโซฮอล์เปล่า
เบนซินก็ได้ค่ะ
ว้าวชื่อน้องออยอายุเท่าไหร่คะ
อายุ24ค่ะ
24 วัยกำลังเยี่ยวฉุนเลย
ไม่ได้เยี่ยวคุณหรอกพี่ยังเหม็นเลย
เฮ้ย
เฮ้ยจริง
ถามตรงๆเลยนะพี่เป็นคนพูดตรงๆมีผัวยัง
ค่ะ ไม่มี
อะไรนะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีผัว
ไม่มีผัว
สาบานให้พ่อตาย
ไม่ดีนะ
ตลกก็ไม่เล่นกันตายแล้วเอาแค่เจ็บๆป่วยๆพอ
อ๋อเหรอ
ถามว่าดีๆคุยเรื่องโชคหน่อยเด้
น้องพี่อยากจะทราบเรื่องโชค
ดูโชว์ให้หน่อย
อะไร TT Shock Up เนี่ย
นะ
แล้วก็เห็นบอกมีแม็กอะไร Fast 9 Fast 10เนี่ย
ค่ะ
น้องพอรู้เรื่องพวกนี้ไหม
อ๋อ ถ้าเรื่องนี้หนูไม่ค่อยทราบค่ะ ต้องถามพี่เจ้าของร้านเลย
เหรอ
โอ้
โอ้
หนูไม่ใช่เจ้าของร้านเหรอ
เฮ้ย
หนูไม่ใช่เจ้าของร้านค่ะ
หนู
โอ้อ๋อเป็นเมียน้อยเป็นเมียน้อย
หนูเป็นพนักงานต้อนรับเฉยๆค่ะ
อ๋อเหรอ
หนูอันนี้เขาจะมาหาแม็กหาโชค
ค่ะ
เออ
แต่เป็นคนชอบที่เล่นพระ โอ้โห
อย่าบ้ากามอย่าบ้ากาม
สองมือ สองมือ
ต้องให้เกียรติทางร้านเขาด้วย
ไปได้เนี่ยมึงบ้ากาม
เดี๋ยวเฮียเจ้าของร้านเขาจะว่าเอา
โอ้
ไหนไหนนี่ไหนเฮียเรียกเฮียมาคุยหน่อย
นี่ค่ะพี่ทิศแม็กซ์
พี่อยากได้โชค
ครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้สวัสดีสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้ยนี่เจ้าของร้านเลยเหรอ
ใช่ครับ
อุ้ยยังหนุ่มอยู่เลยอ่ะ
กูยังหนุ่มยังหล่อเนี่ยอายุประมาณ
29
29มีกิจการแล้ว
ครับผม
ไม่เหมือนพวกเราเนอะจะตายห่าเลยไม่มีที่อะไรเลยเนี่ย
เฮ้ยพูดดีกูว่ากูมีเงินในธนาคารนะเว้ย
เท่าไหร่
1,280
ทุยกันของไปปิดมาคุย
เล่นตลกมา30 กว่าปีเฮียช่วยแนะนำโชคกับแม็กหน่อย
ครับ ได้ครับโชคก็ต้องที่นี่เลยครับจบที่สุดครับ TT Shock Up ครับทำแม็กก็ต้องแข็งโป๊กครับล้อฟาสครับ
นะ
อันนี้รับประกันคุณภาพนะ
รับประกันครับ
เอาโชคก่อนดีกว่าโชคก่อนดีกว่า
อันนี้
ดูโชว์ก่อน
อะไร
โชคเป็นไงโชคเป็นไง
ดีกว่า
โช้คนี่ครับนุ่มหนึบครับ TT Shock Up ครับรับประกันคุณภาพ1 ปีเต็มครับ
ของแท้นะ
ของแท้เลยครับ
เมื่อกี้เสียโจ้กับเสียทิศเขาถามมา
ว่า
วัดอะไรไม่มีพระอยู่
อ๋อวัดล้าง
วัดสายตาประกอบแว่น
เอ้ยอย่างนี้มันก็มึงเอาเหรอ
ก็ได้
โอเคโอเคถาม
วัดอะไรไม่มีพระอยู่
วัดสายตาประกอบแว่น
วัดที่ดิน
เอางี้เลย
พระอะไรไม่ห่มจีวร
อ๋อพระอาบน้ำ
พระรามหนึ่ง พระอะไรไม่ห่มจีวร
พระรามหนึ่ง
พระรามสอง
พระอะไรไม่ห่มจีวร
เลิก
เฮ้ยไม่เลิกไม่เลิกไม่ได้กำไร ไม่เลิกไม่เลิก
มันจะเอาเปรียบ
เออ
แล้วโชคไปยังไง
เอาพี่โชว์
ปลาอะไรพูดแล้วไม่ค่อยรู้เรื่อง
ปลาอะไรพูดไม่ค่อยรู้เรื่องปลาเป็นใบ
นะ ไม่ใช่
ปลาอะไร
ปลายุทธ
เฮ้ยนี่ข้างเหรอ
ฮะ
ข้างนะ
ไม่รู้พ่อกูยังเอาถังปูนเฟี้ยงมาแล้ว
ตีได้เหรอ
ได้
อ๋อ
ไม่เชื่อเล่นกับเขาสนุก
เฮ้ยได้เว้ย
มาด้วย
เฮียพาไปดูโชคหน่อย
ครับผม
ช่วยอธิบายนะผมไม่ค่อยเข้าใจ
ก็จะมี2ระบบนะครับผมรุ่นนี้จะเป็นระบบ
ครับผม
twin tube นะครับตัวนี้จะเป็นระบบ
ฮะ
monotube นะครับ
โอ้
อันนี้เป็นของ Fortune ครับพี่
ฟอร์จูเนอร์
อันนี้ Fortuner ครับอันนี้เป็น Fortuner ครับ
ครับผม โอ้ใส่ได้หลายรุ่น
อันนี้ก็ใส่รถผมได้เลยเนี่ย
ใช่ครับ
รถอะไร
ฟอร์จูเนอร์
ไม่มีรถโดนยึดแล้ว
ยึดพ่อมึงนั่นน่ะ
เฮ้ยเขาขี่โตโยต้าคาวมานะ
คราวไหน
คาวพ่อคาวแม่
ราคาครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่คู่ละ 2,000 บาทครับ
ดูละ
ใช่ครับรับประกันคุณภาพ1 ปีครับผม
ก็ 4,000 นะสินะ
ใช่ครับประมาณ 4,000 กว่าบาทครับ
หน่อยมีตังค์ป่าวะ
อะไรนะ
มีตังค์ป่ะ
เดี๋ยวเปลี่ยนให้หมดเลย
ฮะ
เท่าไหร่นะ 4,000 บาท
4,000 กว่าบาท
ไม่แพงเดี๋ยวเปลี่ยนครบชุดเลย
4,000 เลย
มันจะได้ไม่แข็งไงเดี๋ยวเปลี่ยนให้ผม4ตัวเลยนะ
จัดไปครับพี่จัดไปครับ
4 ตัวเลยแล้วก็แม็กเปลี่ยนด้วย
ครับผม
เอาฟาส9ฟาส10ด้วย
ได้เลยนี่ครับพี่ล้อฟาสครับ
นี่ล้อฟาสเหรอ
ใช่ครับ
โอ้โหสุดยอดเลยครับ
ล้อฟาสครับโฟร์วิ่งแข็งโป๊กครับ
รับประกันคุณภาพ
รับประกันคุณภาพครับแตกเปลี่ยนปีครับ
โอ้แต่เปลี่ยนฟรีด้วย
ใช่ครับ
ใจถึงจริงเลยเจ้าของร้านนี้ สวัสดีครับโอ้โหเสียโจ้
สวัสดีครับ
นี่คือเสียโจ้เจ้าของแบรนด์ข้างหลังเลยครับนี่ฮะ
โอ้
นี่ครับ
ขอบคุณครับโอ้
ครับผม
สวัสดีครับเสียโจ้
เดี๋ยว ไม่เกี่ยว
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่เสียโจ้คนนี้
ผมอยากรู้เรื่องล้อครับ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ
วันนี้เป็นล้อฟาส9ครับ
ฟาส9
F แดงครับ Performing ล้อปั๊มหลัง
โอ้แข็ง
Make in Thailand ครับ นี่
นี่เฉียบเลย
เทียบเลยนะพี่
เดี๋ยว เสียโจ้หลบแป๊บนะ
อะไร
จะไปแทะเล็มเขาดิเกรงใจน้องเขาไอ้ห่าขนาดเขาอยู่ใกล้ๆกูยังไม่คิดอะไรเลย
ไม่ได้แท้เลนก็จะดูล้อไง
ฮะโอ
เหนียวไหมเหนียวไหม้
เหนียวเป็นหนี้เขามา3
เหนียว
เดือนยังไม่ได้จ่ายเขาเลย
คนละเหนียวคนละเหนียว
ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ TT Shock Up สุดยอดนะครับ เราคนไทยเรานักเล่นรถ TT Shock Up แล้วก็แม็ก Fast 9 Fast 10 Fast 11ผมหน่อยเชิญยิ้มรับประกันครับเอาคาถาไปเลยอนันตปัจชเยอปติเทเทนาอปัตติยาอปติเทเท อปัตติโกอปติกืดกืดกืด TT Shock Up